กระซิบบอกเราสวัสดีค่ะ รถกระบะ d-max นะคะ รถกระบะทำกินค่ะ ประกอบอาชีพได้เลย ขับขี่วิ่งได้ปกตินะคะ ราคาก็ถูกค่ะ 98,000 บาท เอาไปใช้ก็ได้ เอาไปขายก็มีกำไรนะคะ รถกระบะปี 05 ค่ะ 98,000 บาทนะคะ เป็นรถเกียร์ธรรมดา เครื่องเกียร์ใช้งานขับขี่วิ่งได้ค่ะ เป็นรถเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ แอร์เย็น สีสันไม่น่าเกลียด ช่วงล่างก็ดี เล่มชุดโอนก็มีให้แบบครบๆเลยนะคะ 98,000 บาทเท่านั้น ดูจากรูปแล้วท่านว่าคุ้มไหม ถ้าคุ้ม ถ้าสนใจทักคุยได้เลยค่ะ มีเบอร์ติดต่อใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ รถอยู่แถวบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีค่ะ โทรคุยกันก่อนนะคะ เพื่ออัปเดตสถานะค่ะ เพื่อนัดดูรถตัวจริงนะคะ ถ้ารถขายแล้วก็แวะกลับมาคอมเมนต์บอกแอดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ